คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีกลุ่มผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์ที่กองปราบนะครับโดยผู้เสียหายเนี่ยมีอาชีพปล่อยเช่ารถ อย่างนี้ฮะเขาบอกว่ามีผู้ชายเป็นลักษณะคือแต่งตัวดีแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ปปท.คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐมาขอเช่ารถโดยระบุว่าจะเอารถไปทำภารกิจลับ ทีนี้หนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเขามาเช่าช่วงแรกเขาเช่า4วันวันละ 1,500 พอครบกำหนดปุ๊บเขาขอขยายเวลาอีกบอกภารกิจลับยังไม่เสร็จเลยขอขยายอีกสัก 3-4 วัน เราก็ให้ขยายเวลาไป สุดท้ายเขาจ่ายเงินมาไม่ครบพอตาม GPS ไปคุณผู้ชมฮะ ไปเจอว่า GPS ถูกถอดทิ้งไว้ในป่านะคือเหลือแต่ GPS แต่รถหายไปแล้ว ทีนี้พอเขาโดนเขาก็เลยพยายามจะติดต่อกับกลุ่มเต็นท์รถด้วยกันเนี่ยว่ามีใครคนไหนโดนแบบเดียวกันไหมหลอกไปเช่ารถเนี่ย พบว่ามีอีกหลายรายฮะคุณผู้ชมก็เลยเดินทางไปร้องทุกข์ที่กองปราบแล้วนอกจากนี้ก็ไปร้องทุกข์ที่ปปท.ด้วยเพราะเขากล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปท.ล่าสุดคุณผู้ชมครับ เป็นเจ้าหน้าที่จริงฮะพันตำรวจโทวันนพสมจินตนากุลเลขาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐออกมาเปิดเผยว่า หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนพอไปตรวจสอบ พบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปท.สังกัดกองป้องกันการทุจริตภาครัฐจริง แต่ปรากฏว่าพยายามติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่คนนี้ยังไม่สามารถตามตัวได้ เบื้องต้นให้ออกจากราชการไว้ก่อนและตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงครับ นี่ฮะสรุปเป็นเจ้าหน้าที่จริง โดยเบื้องต้นเนี่ยทางพันตำรวจโทวันนพเลขาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐระบุนะครับว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าจะหากว่าจะต้องใช้รถนอกราชการมันจะต้องมีการขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชาต้องเป็นขั้นเป็นตอนต้องเบิกออกมาต้องมีตัวเงินต้องมีใบเสร็จอย่างชัดเจน กรณีนี้คาดว่าจะเป็นการทุจริตนะครับดังนั้นเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบ คือคุณผู้ชมหลายรายเลยที่เป็นเต็นท์รถทั้งในราชบุรีทั้งที่เพชรบุรี เจอคล้ายๆกันและ มักจะไปสุดท้ายเนี่ยไปจอดอยู่ที่ร้านเหมือนกับร้านปรับแต่งอุปกรณ์รถร้านหนึ่ง แต่พอไปตรวจก็ไม่เจอรถก็เลยยังไม่รู้ว่าเอารถไปไว้ที่ไหนมีผู้เสียหายบางรายเนี่ยสุดท้ายไปเจอว่ารถเนี่ยถูกเอาไปจำนำบางคนได้รถคืนก็ต้องไปเสียเงินไถ่จำนำมาอีกนะครับ ต้องตรวจสอบนะฮะกรณีนี้เรื่องใหญ่ผู้เสียหายหลายรายครับ
ค่ะ